คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
แล้วก็จะมาเรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องขอใช้คำว่าเรื่องถลำลึก
อืม ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของมีเพื่อนๆทางบ้านส่งเรื่องมาให้เล่าอีกทีหนึ่งนะคะผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อนคนนั้นแล้วกัน
อืม ครับ
นะคะ คือเรื่องอันนี้อาจจะแบบ เป็นเรื่องของความเชื่อของคนไทยเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
อืม ครับ
ค่ะ จะเป็นเพื่อน4คนในกลุ่ม ที่สนิทกันมากๆนะคะและทั้งกลุ่มนี้ จะเชื่อในทางสายมู
อืม
ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้ว อยู่ๆเพื่อน4คนนี้ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเหมือนกับคอนโด
อืม
หนึ่งและอยู่ด้วยกัน
ครับ
เพื่อนก็เลยได้เห็นพฤติกรรมของแต่ละคนว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้มีเพื่อน1คน ที่เขาจะมูแบบมูสุดจริงๆแต่อาจจะเป็นสายดำ
ครับ อืม
เพื่อนคนนี้ค่ะเขา เลี้ยง ไอ้งั่งกับอีเป๋อคู่กันเลย
อืมอืมอืม
ค่ะ แล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือขอให้งานขอให้เงินเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะ แล้วพี่แจ็คเชื่อไหม มันประสบความสำเร็จจริงๆชีวิตเขาจากปกติเนี่ยขึ้นสูงสุด
อืม ครับ
อยากได้อะไรได้อยากได้เงินได้ได้งานได้
อืม ครับ
แต่สิ่งที่พฤติกรรมแปลกๆของเขาเนี่ยค่ะขออนุญาตนะคะเขาจะเอาผ้าอนามัยที่เปื้อนที่เลอะประจำเดือนเนี่ยค่ะ
อืม
มาห่ออีเป๋อและไอ้
โอ
เขาเรียกว่าอะไรคะอีเป๋อกับไอ้งั่งใช่ไหมคะ
้ อา อืมใช่
เอาไว้
อืม
ค่ะ
ครับ
และ ทุกๆคนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน4คนเนี่ย
อืม
จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
วนเวียนอยู่ในคอนโดนั้นค่ะ
อืม
ซึ่งเพื่อนคนนี้จะเรียกว่าพี่พลาย
ครับ
ซึ่งจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เขาเลี้ยงเอาไว้นอกเหนือจากอีเปิดกับไอ้งั่ง
อืม
เขาเชื่อค่ะเขาเชื่อกันว่าพี่พลายเนี่ยจะเป็นคนหนุนดวงช่วยเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แต่พี่แจ็คเชื่อไหมว่าเรื่องแบบเนี้ย เมื่อมันถึงจุดสูงสุดมันก็ถึงจุดต่ำสุดได้
อืม
อยู่มาวันหนึ่งค่ะเพื่อนที่เป็นสายมูคนเนี้ย งานที่เคยมีก็ห่างหายไป
ครับ
เงินที่เคยมีเนี่ย ก็น้อยลงเรื่อยๆและเพื่อนที่สนิทกันมากๆอยู่4คนเนี่ยก็แตก
อืม
ความสัมพันธ์แตกจนไม่เหลือชิ้นดีเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
คือเพื่อนนี่แตกกลุ่มกันไปเลย
ครับ
ต่างคนก็ต่างย้ายออกไปไปมีชีวิตของตัวเอง
อืม
แต่เพื่อนผู้หญิงคนนี้ค่ะเขายังไม่หยุดมูนะพี่แจ๊ค
ครับ
ยังหามูหาอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆจนช่วงหนึ่งชีวิตเขาจากต่ำสุดก็ขึ้นสูงอีก
อืม
ทีนี้เขาทำผลิตภัณฑ์หนึ่งแล้วกัน
ครับ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำเงินให้เขาได้มากพอสมควร
อา
ค่ะพอทำเงินให้เขาได้มากพอสมควรปุ๊บ มันก็ถึงจุดต่ำอีกแล้ว
อืม
ที่เงินพวกนี้มันอยู่กับเขาได้ไม่นาน
ครับ
ทีนี้พี่แจ็ครู้ไหม จากการที่เป็นสายมู เขาเริ่ม ทำธุรกิจใหม่อีกธุรกิจหนึ่งขอเรียกธุรกิจแล้วกันนะพี่แจ็ค
อืม ครับ
เขาเงินที่เขาได้มาเนี่ยสร้างวัดวัดหนึ่ง
อา
สร้างเป็นเหมือนวัดป่าอะไรเงี้ยขึ้นมาอยู่ใน ภาคอีสานติดประเทศเพื่อนบ้านแล้วกัน
อืม อืม
เขาสร้างวัดนี้ขึ้นมา
อืม
และอุปโลกผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ให้เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮอืม
แบบสร้าง story เลยนะพี่แจ๊คสร้าง story ว่าแก่พรรษาดูดวงได้แก้ของได้ทำของ
อืม
เมตตามหานิยมได้อะไรเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
จากผู้มูกลายเป็น ผู้สร้าง แล้วทีนี้พี่แจ๊คขอเล่าเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะว่า
อืม
ฝนนะเข้าใจฝนก็เป็นเวลาที่ชีวิตเราเหนื่อยเราท้อมีปัญหาเราอยากหาที่พึ่งทางใจค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
อะไรที่เขาว่าดีเนี่ยเราก็อยากไปบูชา อยากเข้าหาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ธุรกิจเนี้ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวง
อืม
เพื่อหากินกับความเชื่อของคน
ครับ
เขาจะสร้างพระสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้คนบูชาอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
เพื่อขายความขลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพี่แจ๊ครู้ไหมว่าเบื้องหลังพระรูปเนี้ย
อืม
เขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปของเราเนี่ยแบบเราเนี่ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ศีลห้าเขายังถือไม่ครบเลย
อืมอืม
แต่สิ่งที่พวกเขาทำเป็นขบวนการเนี่ยก็คือใช้พระปลอมท่านเนี้ย
อืม
มาเป่ากระหม่อม
อืม
มาดูดวง
ครับ
มาปัดเป่าสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วทีเนี้ยเรื่องมันก็เข้ากับคนใกล้ตัวของคนที่ฝากเรื่องมา
อืม
ผู้หญิงคนนี้เคยมีชีวิตที่ดีนะพี่แจ๊ค
ครับ
เคยทำงานในวงการหน่อยๆแล้วทีนี้อยู่ๆงานมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนก่อนอาจจะเป็นเพราะช่วงเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
การมีงานเข้ามาอาจจะน้อยลง
อืม
เขาก็เลยไปหาเกจิอาจารย์ท่านนี้ เพราะว่าเจ้าของวัดบอกว่าคนนี้ศักดิ์สิทธิ์นะแนะนำให้เพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
อืม อืม
พอผู้หญิงคนนี้ ไปหาเกจิอาจารย์ปลอมคนนี้ได้มีการเป่ากระหม่อม
ครับ
ดูดวง และให้พระ มาบูชา
อืม
พี่แจ๊ครู้ไหมว่าตั้งแต่ไปหาเกจิอาจารย์ปลอมคนนี้
อืม
ชีวิตผู้หญิงคนนี้ตกต่ำลงตกต่ำลงเรื่อยๆไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตนะพี่แจ๊ค
ครับ
หน้าตา นิสัย
อืม
บุคลิก ทุกอย่างดูผิดเพี้ยนไปจากเดิมไปหมดเลย
ครับ
จนวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาคิดว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาอยากไปวัด
อืม อืม
เขาเลยไปวัดที่ดังวัดนึงในกรุงเทพเนี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปทำบุญถวายสังฆทาน
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พระท่านก็เลยทักว่า โยม โยมไปทำอะไรมา
อืม
ผีตายโหงตามโยมมาเป็นขบวนเลยเป็นแบบเป็นพรวนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยเราก็เริ่มผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ปกติมานานแล้วซึ่งหาทางออกแต่หาไม่ได้
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อคะช่วยหนูได้ไหมชีวิตหนูแบบมีแต่เรื่องร้ายๆแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าหลวงพ่อช่วยไม่ได้ หลวงพ่อทำอะไรไม่ได้นอกจากรดน้ำมนต์และให้พร
อืม ครับ
เรื่องแบบนี้ โยมสร้างกรรมด้วยกันมา
อืม
โยมไปหาวิธีแก้กันเอาเอง
อืม
ค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ทีนี้ณปัจจุบันนี้นะพี่แจ๊คผู้หญิงคนนี้ยังแก้เรื่องราวพวกนี้ไม่ได้เลยชีวิตก็ยัง
อืม แก้ไม่ได้หรอกอืม
ค่ะ
ครับ
ชีวิตก็ยัง เดิมๆไม่ดีขึ้น
อืม
หรือแม้แต่คนที่สร้างวัดเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะคะว่าชีวิตเบื้องลึกหนาบางเขาจะเป็นยังไงแต่คือชีวิตเขาตอนนี้
อ่า
ไม่ได้ปังเหมือนแต่ก่อนที่เขาเคยเป็น
อ่า
บุคลิกการพูดการจาเขาก็ไม่เหมือนเดิมความน่าเชื่อถือก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ อืม
เขาพูดจาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
ครับ
ผมไม่รู้นะว่านี่จะเป็นผลพวงจากสิ่งที่เขาทำไว้หรือเปล่า
อืมอืม
ค่ะเรื่องนี้ยังไม่จบเพราะวัดนี้ก็ยังเปิดอยู่
อืม อืม ครับ อืม
และผมก็ไม่รู้ว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไง
อืมจบไม่สวยหรอก
ค่ะ
อืม
หากินกับทางความเชื่อของคนนะผมก็เชื่อเหมือนกันว่าจุดจบ
ครับ
มันไม่สวย
อืม
โดยเฉพาะหากินกับความทุกข์ของคนอื่นที่เขาแบบ มาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมถูก
ใช่
อืมแค่ความคิดก็แย่แล้วอะครับความคิดที่เขาคิดจะทำอะไรแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับคุณฝน มันจบไม่สวยยังไงก็จบไม่สวยครับอยู่ที่ว่ามันจะ
ค่ะ
มันจะหนักในระดับไหนมันจะอยู่ในเลเวลไหนเท่านั้นเองอันเนี้ย คาดเดาไม่ถูก
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ใครทำอะไรไว้ก็ต้อง ได้รับผลกรรมแบบนั้นอ่ะ มันอาจจะ
ค่ะ
ดีในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดมันจะเริ่ม หน้ามือเป็นหลังมือแล้ว สิ่งต่างๆจะเริ่มเอาคืนแล้ว เพราะฉะนั้นการเอาคืนของเรื่องเวรกรรม ถ้ามันเอาคืนจริงๆมันหนักหนาสาหัสมากนะเรื่องพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยฝนก็เลยอยากจะทิ้งท้ายและเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้นะคะว่า
ครับ ครับ
เราจะเชื่ออะไรหรือว่า
อืม
เราจะเข้าเอาชีวิตเราเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับสิ่งใดเนี่ยขอให้ศึกษาดีๆก่อน
ครับ อืม
นะคะ ขอให้ คือแบบขอให้ดูดีๆก่อนไม่ใช่ว่า
อืม
ใครบอกว่าดีหรือเห็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าอันนี้ดีเราไป
อืม
อย่าพึ่งนะคะเพราะว่า
อืม
ชีวิตเราถ้ามันตกต่ำแล้วมันตกต่ำจริงๆค่ะ
อืม นะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความเชื่อ
และขอให้เรื่องนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
และขอให้เรื่องนี้ถ้าเกิดว่า มันเตือนใจคนอื่นได้หรือเป็นวิทยาทานให้คนอื่นได้
อืม
ส่วนขออนุญาตให้เรื่องนี้ส่งผลบุญ ให้คนคนหนึ่ง ในกลุ่มสี่คนนั้นที่เขาสนิทกันมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะที่เราฟังไปแล้วที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืม ครับ
ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกๆคน และส่งผลบุญให้น้องคนนั้นที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วค่ะ
อืม ครับผม อ่าโอเค
เพราะเขาอยู่ในวงเวียนพวกนี้
อืมนั่นแหละผลสุดท้ายคือ ใครทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดี นะครับโอเคคุณหนูฝนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งสองเรื่องนะคุณหนูฝนนะ
ค่ะพี่แจ๊ค ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับออสเตรเลียวันที่
12 สิงหาค่ะ
12 สิงหานี้แล้วแล้วก็มาอีกทีนี่เมื่อไหร่เนี่ยกลับมาเมืองไทยอีกทีหนึ่ง
อาจจะเป็นปีหน้าค่ะเดี๋ยวจะแวะกลับไปหาพี่แจ็คและคุณตะกี้อีกรอบ
อืม ได้เลยครับพาลาฟี่มาด้วยนะ
ได้ค่ะได้เลย
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยนะแล้วคุณขออนุญาตพูดนอกเรื่องได้ไหมคะ
อ่า ครับ
อาจจะขอเพิ่มเติมจากเรื่องของพี่ป๊อปเมื่อกี้ว่า
อ่า ครับ
ห้องน้ำอะค่ะที่ The Ghost House
อ่า
น่ากลัวมาก ใครยังไม่ไป
<laughs> อ่า
ใครยังไม่ไปฝนขอแนะนำนะคะให้ไป
อืม อืม
แล้วมาบอกกันด้วยว่ารู้สึกยังไงนะ
<laughs> ของปลอมนะไม่ใช่ของจริงต้องบอกอย่างนี้ก่อนสารเสืออะไรพวกนี้ของปลอมที่เราทำขึ้นมาหมดเลย อ่านะครับไม่กล้าเอาของจริงมาตั้งเหมือนกันผมกลัว
ค่ะ
<laughs> โอเคโอเคได้คุณหนูฝน
<laughs> ค่ะ
เดินทาง กลับออสเตรเลียด้วยความปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคุณหนูฝนนะ อยู่ที่นู่นก็
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่แจ๊ค
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะพี่แจ๊ครักษาสุขภาพนะ
สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว